สวัสดีค่ะพบกับดิฉันแพรวพยากรณ์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ประจำที่ สิบหกถึงยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกห้า ให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ โดยช่องของแพรวพยากรณ์นะคะจะใช้หลักการดูดวงตามแบบลัคนาโดยใช้หลักโหราศาสตร์ไทยค่ะแต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาคุณก็สามารถใช้ราศีในการรับฟังได้ค่ะ สำหรับในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภในสัปดาห์นี้นะคะดาวพระราหูดาวเจริญการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภโคจรได้มาตรฐานเป็นเทวีโชคไปอยู่ในภพวินาศร่วมกับดาวพุธเจริญปุตตะและเจริญการเงินส่วนดาวศุกร์ดาวเจริญของคุณนั้นก็ไปโคจรอยู่ในภพลาภะอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสบดีเจ้าเรือนลาภะที่โคจรได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี และวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมค่ะดาวอังคารจะโคจรย้ายจากภพกัมมะเข้าสู่ภพลาภะมาอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสบดีคู่สมพลและดาวศุกร์คู่มิตรใหญ่นะคะนอกจากนี้นะคะยังมีดาวอาทิตย์ที่โคจรทับลัคนาของคุณอยู่นะคะได้มาตรฐานเป็นอุจจาภิมุข ซึ่งการโคจรของดาวอาทิตย์ตรงนี้นะคะเป็นการโคจรทำมุมตรีโกณร่วมธาตุไฟกับดาวเสาร์ที่เป็นเจ้าเรือนสุภะที่โคจรได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพสุภะค่ะ แล้วก็ยังไปทำมุมโยกกับดาวพฤหัสบดีและดาวศุกร์คู่มิตรและคู่สมพลด้วยนะคะแต่ก็ไปโยกกับดาวอังคารคู่ศัตรูด้วยค่ะจากรอบวงโคจรของดาวต่างๆตรงนี้นะคะสรุปได้ดังนี้ค่ะว่าสำหรับในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภในสัปดาห์นี้นะคะคุณจะมีความสำเร็จมีชื่อเสียงโดดเด่นมากขึ้นค่ะและชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะจะได้รับการสนับสนุนผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายให้ได้รับความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานด้วยค่ะแต่สิ่งที่ต้องระวังในเรื่องการงานในสัปดาห์นี้นะคะคุณจะต้องระวังในเรื่องของการสื่อสารการเจรจาการใช้คำพูดกับคนรอบๆข้างด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภในสัปดาห์นี้นะคะดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนของคุณนั้นไปโคจรเป็นมหาอุดอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสบดีเจ้าเรือนลาภะที่โคจรอยู่ในภพลาภะได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีและดาวเกตและดาวอังคารก็โคจรมาอยู่ร่วมด้วยในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมค่ะส่วนดาวพุธเจริญการเงินก็ไปโคจรอยู่ร่วมกับดาวพระราหูเจริญการงานในภพวินาศส่งผลให้คุณจะมีโชคดีมีรายได้การเงินจากการลงทุนมีโชคดีโชคลาภเข้ามานะคะแบบที่คุณไม่คาดคิดค่ะ และก็ยังมีเกณฑ์ที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นำโชคดีหรือว่ามีช่องทางการสร้างรายได้มาให้กับคุณด้วยนะคะแต่ดาวพุธเจ้าเรือนการเงินของคุณนั้นไปโคจรอยู่ในภพวินาศร่วมกับดาวพระราหูเจริญการงานและดาวมฤตยูค่ะส่งผลให้จะมีในเรื่องของรายจ่ายเข้ามาตลอดเช่นกันนะคะและรายได้การของคุณนะคะจะถูกใช้ไปกับในเรื่องของการเคลียร์ภาระหนี้สินค่ะ และสำหรับในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภในสัปดาห์นี้นะคะดาวอังคารเจ้าเรือนปัตตนิเรือนคนรักคู่ครองของคุณโคจรไปอยู่ในภพลาภะร่วมกับดาวศุกร์เจ้าเรือนของคุณและดาวพฤหัสบดีและดาวเกตค่ะสำหรับคนที่ยังโสดนะคะมีเกณฑ์จะพบรักจากทางไกลพบรักจากทางออนไลน์ค่ะแต่ก็ให้ระวังการมีปัญหาจุกจิกใจตามมาด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักมีคู่อยู่แล้วสัปดาห์นี้คู่ครองคนรักจะนำโชคดีโชคลาภการเงินมาให้คุณค่ะแต่คุณก็ต้องระมัดระวังความหงุดหงิดของตัวเองจะทำให้เกิดปัญหานะคะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ